เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผม ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะฮะ และตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผม <laughs> ผมเผลอทุบบล็อกนะครับ โอเคฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเปิดมาด้วยเวอร์ชัน Bedrock นะครับ เพราะว่าอย่างแรกที่ผมจะทำเนี่ยมันทำได้ใน Bedrock นั่นเองนะครับผม โอเค อย่างแรกเนี่ยเราจะไปที่คำสั่งครับผม พิมพ์ทับ give นะฮะ ParKilleRz แล้วก็ spawn egg ครับผม เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็พิมพ์ 1 แล้วก็ 51 นะครับผม เราจะได้ไข่สีรุ้งครับปึ๊บ นี่ครับผม จะเป็นไข่ที่แบบว่ามีสีรุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวางดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับปึ๊บ นี่ครับผม มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นNPC นะครับ ซึ่งพอเราตบปุ๊บมันก็หายไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองคลิกขวาดูครับ นี่ฮะ มันก็จะมีให้ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งชื่อว่าลุงจอนแล้วกันนะครับ ใช่ป่ะผมพิมพ์ถูกปะลุงจอนนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอา skin อะไรนะครับ สมมุติลุงจอนเป็น คนนี้แล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ มันสามารถใส่บทพูดได้ด้วยนะครับ เอาเป็น อย่าลืมกด Subscribe ช่อง ParKilleRz Channel นะครับ ด้วยนะนี่แบบนี้นะครับ โอเค นี่เรากดออกมาครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลุงจอนนะครับ เดี๋ยวจะมืดอีกเหรอเอาล่ะ ต่อไปอันนี้เป็นลุงอะไรดีวะ นี่ลุงทู <laughs> ชื่อทูนะครับ ทีนี้ลุงทู่นี่ก็จะต้องหน้าตาประมาณลุงทู่นี่คนไหนดีวะผมให้เป็นคนนี้แล้วกันนะลุงทู่เนี่ยโอเคนะฮะลุงทู่ก็บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานนะครับแต่ว่ามันก็โคตรนานแล้วนะอ่ะไม่ใช่ <laughs> นะครับผมก็นี่มันเป็นเหมือนแบบการเสก NPC เนาะมีหุ่นยนต์ด้วยนะครับไหนลองดูได้ฟืบนี่เป็นจาวิสนะครับนี่ฮะผมก็ใส่บทพูดไว้ว่าเป็น Hello World นะครับเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันทีนี้ก็มีเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็อันนี้หมอแล้วกันนะหมออันนี้ Doctor Strange นะครับผมพิมพ์ถูกไหมนะ Strange ช่างมันแล้วกันโอเคมาผมอันนี้เอาออกแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวทำไม skin มันแปลกๆเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น Survival ดูนะ game mode Survival ดูซิเดี๋ยวเราลองคลิกขวาดูครับปึ๊บนี่อย่าลืมกด Subscribe ช่อง ParKilleRz Channel ด้วยนะนี่อย่างเงี้ยลุงจอนบอกมาอย่างเงี้ยครับส่วนลุงทูขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> แล้วก็จาวิส Hello World นะฮะ แล้วก็อันนี้มันซ้อนกันอยู่นี่หว่าคุณผู้ชม อันนี้คือ Doctor Strange นะครับ โอ้ว้าว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เป็นแบบไข่ NPC ครับ ซึ่งเราสามารถปรับอะไรได้เยอะเลยนะครับผมแล้วแต่เราจะปรับเลยนี่มันซ้อนกันจริงด้วย ก็ว่ามันแปลกๆนะครับ โอเค ผมจะปล่อยพวกลุงๆพวกนั้นไว้ละกันนะฮะ เอาละคุณผู้ชมต่อไปเนี่ย เราจะทำเป็นแบบเก้าอี้นะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้ที่นั่งได้นะครับผม อย่างแรกเดี๋ยวผมลืม เอาอันนี้มาด้วย End Portal นะครับ อย่างแรกเราจะวางไว้ตรงนี้ครับผม ทุบบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็วาง End Portal ไปครับ ทีนี้เนี่ยเราจะวางขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเราจะเอารถรางเนี่ยวางไว้ข้างบนครับ แล้วก็ทุบให้มันตกลงมาแบบนี้นะครับ มันก็จะลงมาตรงรูพอดีใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราจะเอาบันได spruce มาครับ จริงๆบันไดอะไรก็ได้แหละ แต่ผมเลือกจะใช้ spruce ไง นี่ไม้อันนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเอา piston เนี่ยดันมันลงมาครับ หันมันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ redstone ดันชึบ นี่ครับผม ได้แล้วนะ ทีนี้เนี่ยเอา trapdoor spruce นะครับ มาปิด 3 ด้านนะผม แบบนี้ และเราก็ได้เก้าอี้ที่แบบนั่งได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับลองนั่งดูนี่เห็นนะเนี่ยผมสามารถนั่งได้นะครับก็ผมไปลอง test มานะในเวอร์ชัน Java เนี่ยมันก็นั่งได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่สามารถจะกดดูมุมมองแบบนี้ได้อะมันเหมือนแบบมันติดเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นแบบเป็นตัวแคบๆบนหัวเงี้ยครับผมก็เลยมาทำโชว์ใน Bedrock เนี่ยแหละนะครับก็ถ้าใครที่เล่นในเวอร์ชัน Java เนี่ยไปลองทำดูนะมันจะแบบเห็นในแค่หัวอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่เห็นแบบเนี้ยครับโอเคครับก็สำหรับ2อย่างแรกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อที่เวอร์ชัน Java เลยครับผมโอ้โหคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมคือผมอัดแล้วนะแต่ว่าไอภาพมันไม่ขึ้นในโปรแกรมครับเพราะว่าผมอะไปตั้งไว้ให้มันเป็นเวอร์ชัน Bedrock ไงทีนี้พอผมเข้ามาเล่นเวอร์ชัน Java ภาพมันก็ไม่ขึ้นไงฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดใหม่ได้นะครับก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลุงคนนี้แหละฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ตรงบนนี้แล้วกันอย่างแรกเราจะสร้างพื้นที่ให้ลุงเขาก่อนนะครับผมก็ลุงเขาเนี่ยคือลุง pillager นะครับซึ่งจะเป็นลุงที่แบบเป็นกองโจรนะครับผมอันนี้ summon ลุงออกมาก่อนนะครับก็ปกติเนี่ยลุงจะเป็นคนที่แบบเกรี้ยวกราดนะครับผมพอเจอใครเนี่ยก็ไล่ยิงไปหมดเลยครับไม่เชื่อเดี๋ยวผมปรับเป็น survival นะครับนี่ลุงเห็นผมปุ๊บชักหน้าไม้แล้วครับและก็ลุงก็ยิงผมนะครับซึ่งนี่ไม่ดีเลยนะลุงไม่ดีเลยนะฮะดูดิฮะไล่ยิงชาวบ้านแล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนให้ลุงกลายเป็นคนดีครับโดยการยึดอาวุธลุงครับ เราใช้คำสั่ง replace item นะครับแล้วก็ entity ครับแล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับทีนี้เนี่ยก็เลือกเป็นweapon main hand นะครับหรือว่าแบบอาวุธนะครับมือหลักแล้วก็แทนที่ด้วยอากาศไปครับปึ๊บ และทีนี้ครับผมลุงก็จะเป็นมิตรกับเราแล้วนะครับคือลุงจะไม่เกรี้ยวกราดแล้วนะครับใช่ไหมลุงไม่เกรี้ยวกราดใช่ไหมลงไปนี่ครับผมลุงไม่ทำร้ายเราแล้วนะครับทีนี้เราก็จะตั้งชื่อให้ลุงครับว่าไอ้ตูบนะครับชื่อลุงไอ้ตูบนะครับนะลุงไอ้ตูบนี่ลุงก็เป็นคนดีนะครับใช่ไหมลุงไม่ทำร้ายกันแล้วใช่ไหม อยู่ร่วมกับคนในหมู่บ้านนี้ให้ได้นะลุงเนี่ยคุณผู้ชมแล้วสมมติถ้าเราแทนที่ด้วย crossbow กลับมาเนี่ยลุงก็จะเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมครับปึ๊บนี่ลุงไอ้ตูบได้ crossbow ครับลุงนี่รีบชักปืนยิงเลยนะครับเอ้ยเกินไปอียึดคืนเลยทำไมทำแบบนี้ลุงทำไมทำแบบนี้ลุงนี่มันใช้ไม่ได้เลยว่ะไหนผมลองยัดอย่างอื่นแทนดิเอาเป็น นี่ยัดดาบนะครับผม นี่ถ้าเราให้ลุงถือดาบลุงก็ไม่ทำร้ายเรานะเพราะลุงใช้ดาบไม่เป็นนะครับลุงใช้เป็นแต่ crossbow แล้วถ้าให้ลุงถือธนูปกติล่ะธนูปกติลุงก็ไม่ยิงนะครับผมต้องเป็น crossbow เท่านั้นเอ้ยแต่แบบให้ลุงถืออาวุธงี้ก็ดูเหมือนแบบเป็นองครักษ์ปกป้องหมู่บ้านดีเหมือนกันนะโอเคงั้นลุงรับหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านนี้แล้วกันนะโอเคเอาละฮะอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสร้างเป็นแบบว่าเตาแก๊สนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องสร้างกำแพงก่อนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็ผมใช้เป็นคอนกรีตสีขาวนะครับมันดู basic ดีนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคผมก็ของที่ต้องใช้ก็มีประมาณนี้นะครับดูตามนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการวางแคมป์ไฟก่อนครับผมจริงๆเดี๋ยวเราต้องมีเป็นบล็อกอะไรตรงนี้ด้วยนะครับให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นโต๊ะวางของอะไรเงี้ย ทีนี้ครับผมบนนี้เนี่ยเราจะวางแบบว่าเป็นรางนะครับปึ๊บแล้วก็วางรถรางที่มี hopper อยู่นะครับแล้วก็ทุบให้มันลงมาครับผมปึ๊บแบบนี้เลยนะครับทีนี้ก็ iron trapdoor ครับวางไว้ข้างๆแบบนี้แล้วก็ใช้ piston เนี่ยดันมันเข้ามาครับสองฝั่งเลยชึบชึบ นี่ครับผมทุบออกครับนี่เห็นป่ะตอนนี้มันก็จะเหมือนเป็นเตาแก๊สแล้วนะครับทีนี้เราจะเอาtrapdoor เนี่ยมาปิดไว้ตรงนี้ครับเพื่อความแบบว่าสวยงามนะฮะซึ่งจริงๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะแต่เราอาจจะตกแต่งเพิ่มนะครับข้างบนนี้เนี่ยเราอาจจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันเป็น stone brick นะครับผมมาวางไว้แบบนี้เป็นเหมือนแบบเครื่องดูดควันอะไรเงี้ยนะนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าจริงๆมันก็ทำได้หลายแบบนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะลองทำเป็นแบบเป็นไม้ขาวดูนะครับเผื่อมันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับผมตรงนี้เราจะทำเป็นไม้ขาวแล้วก็วางเป็นไม้ spruce แบบนี้นะครับโอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะผมวางเป็นแคมป์ไฟไว้ครับ แคมป์ไฟนะครับแล้วปิดด้วยbirch trapdoor นะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม วางรถรางเหมือนกันเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันเลื่อนออกก่อน เฮ้ยทำไมมันเลื่อนวะเอาลงทีละอันก็ได้มาฟึบแบบนี้ โอเค ได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนกันนะผม เป็นtrapdoor นะครับ ดันเข้ามาดันครับชืบชืบโอเค ตอนนี้ก็กลายเป็นเตาแก๊สนะครับ ทีนี้ก็มาตกแต่งกันนะผม เดี๋ยวนี้ผมตกแต่งด้วยบันไดคว้าเดือเพื่อความแบบว่าเรียบหรูและสวยงามนะครับ เฮ้ยลุงวุ่นวายอีกแล้วนะครับ ด้านหลังนี่ผมก็จะเอารีเวอร์สับคันโยกไว้ครับ ให้มันทำงานนะครับปึ๊บโอเค นี่ และนี่ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นเตาแก๊สเนาะแล้วก็จะมีแบบมีเครื่องดูดควันนะครับแล้วก็จริงๆ เราตกแต่งเพิ่มได้อีก เราอาจจะวางกล่องไว้แบบนี้นะครับผม นี่แล้วเราก็จะเอา item frame วางไว้ข้างๆแบบนี้ครับ ก็นี่เอาเนื้อสัตว์วางไว้ด้วยนะครับ นี่เอ้ยได้อยู่นะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออว่ะเดี๋ยวลองใส่ shader ดูครับเผื่อแบบมันสวยงามจัด และนี่ก็คือโซนห้องครัวนะครับผม โอ้โห สวยงามเลยนะครับผม ก็ไปลองสร้างตามกันได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเตาผิงนะครับผม เตาผิงไฟอะไรเงี้ย เอาละครับ ของที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่างแรกก็เหมือนเดิมครับผม เราจะทำเป็นกำแพงขึ้นมานะครับ เอาล่ะ ประมาณนี้น่าจะได้นะ เอ้ยแต่ว่าแสงมันเข้ามาทางแป๊บนึงนะ แสงมันเข้ามาประมาณนี้ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะทุบตรงนี้เป็น 3 บล็อกนะครับผมฟืบทุบเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะอุดไว้ข้างในแบบนี้ครับผม และตรงขอบนี้ก็ทุบเปลี่ยนเป็นบล็อกนี้นะครับ มันเป็นบล็อกเป็นปะการังอ่ะ <laughs> นะครับผม คือมันค่อนข้างเหมาะกับสิ่งที่เราจะสร้างกันนะครับ โอเค นี่เราจะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อเติมเพิ่มแป๊บนึงโอเค ทีนี้ครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นnether brick นะครับ nether brick ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่แคมป์ไฟไปครับ ซึ่งแคมป์ไฟเนี่ยเราจะใส่เป็นแคมป์ไฟแบบปกติก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นแบบ soul campfire ก็ได้ครับ ซึ่งผมก็เลือกใช้เป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่ามันก็สวยดีนะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนพื้นตรงนี้หน่อยครับผมเพื่อความสวยงามนะครับ ครั้งนี้ผมเลือกใช้เป็นไม้ dark oak นะครับ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยผมใช้เป็นไม้ spruce ไปแล้วไง ทีนี้เราก็ใช้ dark oak มั่งครับ ซึ่งมันก็สวยเหมือนกันนะ มันจะแบบเข้มกว่าหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางชั้นไว้แบบนี้นะครับปึ๊บเอาชั้นแค่นี้ด้วยโอเค เสร็จแล้วนะครับผมจะวางแบบนี้ครับ เป็นการเหมือนแบบล็อกขนาดรูปภาพนะครับอยากได้รูปภาพแค่แบบขนาดเล็กแค่นี้ไงทีนี้ผมก็จะปรับให้มันเป็นโทนออกฟ้าๆหน่อยนะฮะ เอาสีออกฟ้าๆหน่อยประมาณนี้ อันนี้ ได้อยู่แหละมาเอาออกดูครับฟืบนี่ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะวางกระถางดอกไม้ด้วยครับ วางไว้แบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ดอกไม้ที่มันออกสีฟ้าๆนะครับผม ผมว่าสวยดีนะครับนี่ได้แล้วครับผมสำหรับโซนเตาผิงไฟนะครับผมนี่สวยเลยนะสวยเลยก็ไปลองสร้างตามกันได้นะครับโอเคอย่างต่อไปเนี่ยผมจะขอปิด shader นะครับเพราะว่าผมจะทำเกี่ยวกับลาวาครับซึ่งเดี๋ยวมันจะแสบตานะฮะเดี๋ยวผมจะแบบทำเป็นแบบสร้างเป็นบ่อลาวาแล้วกันนะครับอันนี้คือแบบสถานการณ์สมมุตินะเสร็จแล้วเราก็จะวางลาวาให้ทั่วครับผมเอาละสำหรับอันนี้เนี่ยเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า chorus fruit เนี่ยมันถือว่าเป็นตัวช่วยในการเอาชีวิตรอดอย่างดีเลยครับสมมติเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบฉุกเฉินอะเหมือนแบบเราตกลาวาเงี้ยปึ๊บ การที่เรากิน chorus fruit เนี่ยครับมันจะช่วยให้เรา warp ออกมาครับซึ่งมันจะทำให้เรารอดจากลาวานั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นไอเทมที่ควรมีแบบพกติดตัวไว้นะถ้าแบบหาได้อะเพราะมันช่วยเราได้เยอะจริงนะครับแบบอาจจะเป็นเหมือนแบบขุดลงดิ่งแล้วแบบตกลาวาเงี้ยเอ้ยทำไงดีติดตกอยู่ในลาวาปุ๊บก็กินออกมาได้ครับหรือว่าอยู่ Nether เงี้ยนะครับเผลอตกลาวาแล้วกิน chorus fruit นี่ออกมาได้ครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ดีเลยฮะและอย่างต่อไปนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะหาเป็นเหมือนบ่อลาวาก่อนนะครับประมาณนี้ได้อยู่นะเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องใช้นะครับผมก็คือยากันไฟครับแล้วก็ใบไม้นะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราจะปายากันไฟใส่ตัวเองก่อนปึ๊บแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวจะลองดำลงมาครับโอเคเอาให้ลงมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันเสร็จแล้วเราจะวาง บล็อกใบไม้มาครับแบบนี้ปึ๊บวางลงมาแบบนี้เลยนะครับให้มันสุดที่ตรงหัวเราเนี่ยแล้วก็ทุบไปบล็อกหนึ่งครับทีนี้ลองบินขึ้นมาครับนี่ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นแบบใต้ลาวาแบบชัดเจนเลยนะครับตรงนั้นมีเพชรนะครับผมอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีครับเป็นการแบบสแกนดูใต้ลาวานะครับซึ่งอันนี้ก็แบบใช้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้นะก็คือเนี่ยไปอย่างที่ผมบอกครับปายากันไฟใช้บล็อกใบไม้นะครับผมวางลงมาใช่ไหมทีนี้ก็ทุบมาแล้วก็ขึ้นมาดูครับแบบนี้เป็นเหมือนแบบเอ็กซเรย์เหมือนกันนะบางทีเนี่ยเดี๋ยวเราลองยังไงดีมาตรงนี้แล้วกันเสร็จแล้วผมก็จะวางบล็อกใบไม้ลงมาแบบนี้ครับทุบแล้วก็มองครับผมปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการสแกนดูนะครับอันนี้ผมลองว้ามาอีกบ่อหนึ่งนะครับแบบมันมีประโยชน์นะผมว่าอีกรอบแล้วกันนะปลานะครับแล้วก็ดำลงมาครับทีนี้เราก็จะวางบล็อกนี้ลงมาแบบนี้ปึ๊บวางลงมาครับแล้วก็ทุบไปครับบินขึ้นมาปึ๊บนี่ครับผมก็จะเป็นการสแกนนะครับคือแบบ <laughs> โล่งเลยอะทุกอย่างดูแบบชัดแจ๋วมากฮะไหนลองเหยียบมาหน่อยดิน่าจะต้องมีอะไรบ้างแหละใช่ไหม ฮึบนี่ไงโอ้โหตรงนี้มีเพชรเลยครับ <laughs> มันชัดแจ๋วเต็มตาเลยนะครับผมก็สามารถเหมือนแบบตามหาแร่ที่แบบอยู่ใต้ลาวาได้ครับเป็นแบบการสแกนอะไรเงี้ยและอย่างสุดท้ายนะครับผมเราจะมาลองทำตามหน้าปกคลิปกันนะครับนั่นก็คือลุงวิลเลเจอร์เนี่ยนอนอยู่ในลาวาครับมันจะได้หรือเปล่านะฮะเรามาลองกันดูดีกว่าครับอย่างแรกเราจะทำยังไงดีวะไม่ต้องคิดอะไรเยอะบ่อนี่แหละโอเคอย่างแรกนะครับเรามีบ่อลาวาเสร็จแล้วเราจะเอาเตียงลงมาวางครับผมเอาเตียงอันนี้วางไว้แบบนี้ครับปึ๊บ คือเตียงเนี่ยมันทนทานต่อลาวาอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมจะวางลุงไว้ตรงนี้ครับแป๊บนึงนะปึ๊บโอเคตอนนี้ลุงก็อยู่ท่ามกลางดงลาวาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองทำให้เป็น time set night ดูครับ time set night ลุงนอนซะนี่ครับผมและนี่ก็คือลุงที่นอนท่ามกลางลาวานะครับช่างเป็นลุงที่แข็งแกร่งซะจริงโอ้โหทำไมข้างๆมันร้อนแบบนี้นะแต่ก็ช่างมันเถอะนอนดีกว่านี่ในใจลุงก็คงเป็นประมาณนี้ครับลุงช่างไม่รู้ซะเลยนะว่าความตายเนี่ยอยู่ใกล้ลุงมากเลยนะสมมติถ้าเตียงพังเนี่ยลุงโดน burn เลยนะลุงช่างไม่รู้อะไรซะเลยนะฮะไหนลองทุบเตียงดิฟึบนี่ครับผมและลุงก็จะโดน burn นะครับ เขาเรียกว่าเตียงช่วยชีวิตนะครับผม แต่เตียงนี่ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะพูดถึงเกมเนี่ยคือแบบเตียงไม่โดนลาวาไหมอ่ะเป็นไปได้ไงคุณผู้ชมฮะนี่ปล่อยให้ลุงแบบนอนแบบมีคู่ดีกว่านะครับลุงจะได้ไม่เหงานี่เดี๋ยวผมลองอะไรแปลกๆด้วยนี่ครับผมเราจะลองเอา debug stick เนี่ยมาเปลี่ยนทิศทางเตียงนะครับเอ้ยเดี๋ยวลุงมันลุกอ่ะอ๋อโอเคเอาใหม่คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมลืมหลักการของไอ้ debug stick ไปฮะ เราจะลองเปลี่ยนแบบนี้ครับนี่แล้วลุงก็รวมร่างกันครับ <laughs> ลุงเริ่มนอนแปลกๆแล้วนะฮะ ถ้าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยตัวลุงนี่คือทะลุไปลาวาแล้วนะ <laughs> ลุงไม่ตายได้อย่างไรนี่ลุงอาจจะเป็นยอดคนก็ได้นะครับผมก็สรรหาทำเนาะ <laughs> ก็ ผมทำเล่นๆนะไม่มีอะไรครับผม
อ๋อมันช่างสบายจริงเลยนะ
นั่นสิที่รักแต่เขารู้สึกอุ่นๆจังเลยอะ
ไม่ต้องสนใจไปหรอก นอนไปก็พอแล้ว
โอเค <laughs> ผมทำอะไรของผมวะเนี่ยเอาละฮะเราจะทำ safe zone แล้วกันเนาะเอ้ยเดี๋ยว creeper อยู่บนหลังคาได้ไงครับมาได้ไงผู้ก่อการร้ายโอเคช่างมันแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ